นี่ช่างเฉลิมเกียรติก็สอนวิธีการตัดมุมนะครับ มามาแรก เพิ่งลงรถนะครับสามร้อยกิโลนะครับจากชัยภูมิมาโดดขึ้นรถเกี่ยวเลยครับ ลูกค้าชัยภูมิ อยู่แล้วเป็นง่ายครับคันนี้ขับง่าย ครับมาวันแรกก็ขับเป็นแล้วครับ ครับ ซี เอ สองหนึ่งห้านะครับลูกค้าจากชัยภูมินะครับขอขึ้นลองนะครับ ครั้งแรกนะครับ มาก็ลองเลย ลองงานจริงเลยครับมาวันแรก ตัวนี้ที่นานะครับยาวประมาณแปดสิบเมตรนะครับ ยาวมาแปดสิบเมตรประมาณสักหนึ่งไร่นะครับ ข้าวก็สุกพอดีนะครับ ดินนุ่มนะครับ นาดินร่วนปนทราย อันนี้เป็นนาดำนะครับอยู่สกลนคร อันนี้แบบ ทดลองแบบทดสอบแบบไม่สับฟางนะครับ อันนี้ระยะทางประมาณแปดสิบเมตรนะครับแปดสิบถึงร้อยเมตร ครับสุดหน้างานพอดีครับแปดสิบเมตรร้อยเมตรนะครับ